สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉัน โสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ พลังงานนิวเคลียร์นะคะ ถูกสร้างขึ้นโดยการแยกอะตอมค่ะออกจากแกนกลางหรือว่านิวเคลียส เพื่อให้เกิดพลังงานนะคะ โดยกระบวนการนี้เรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชันค่ะ จะเป็นการสร้างความร้อนนะคะไปยังตัวทำความเย็น ซึ่งปกติแล้วจะเป็นน้ำค่ะ ไอน้ำที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะทำให้กังหันนะคะ ที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานค่ะ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เครื่อง สามารถสร้างพลังงานได้มากถึงร้อยละ สิบเอ็ด ค่ะ ของจำนวนพลังงานทั้งหมดทั่วโลก ประเทศที่สร้างพลังงานนิวเคลียร์มากที่สุดนะคะ ก็คือสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส จีน รัสเซีย และเกาหลีใต้ตามลำดับค่ะ เชื้อเพลิงตั้งต้นของพลังงานนิวเคลียร์ก็คือยูเรเนียมค่ะ ซึ่งเป็นธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ที่สามารถพบได้ทั่วไปในโลกค่ะ ยูเรเนียมที่ถูกขุดขึ้นมานะคะ ก็จะทำไปแปรรูปเป็น ยู สองสามห้า ค่ะ ซึ่งเป็นกัมมันตรังสีที่ได้รับการเสริมสมรรถนะนะคะ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เนื่องจากอะตอมของธาตุถูกแยกออกจากกันได้ง่ายค่ะ ในเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะ จะมีนิวตรอนค่ะ ซึ่งเป็นอนุภาคย่อยที่ไม่มีประจุไฟฟ้า ชนกับอะตอมนะคะ ทำให้เกิดการแตกตัว การชนกันในที่นี้นะคะ ก็เรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชันค่ะ จะปล่อยนิวตรอนนะคะ ในปริมาณที่มากกว่าเดิม เพื่อทำปฏิกิริยากับอะตอมมากขึ้นค่ะ ทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ซึ่งผลพลอยได้จากปฏิกิริยานิวเคลียร์ครั้งนี้นะคะ ก็คือพลูโตเนียมค่ะ ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ได้ค่ะ ในเรื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะ ของสหรัฐอเมริกา ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องปฏิกรณ์แบบน้ำเดือดค่ะ ซึ่งจะทำให้น้ำนะคะ ถึงจุดเดือดเพื่อปล่อยไอน้ำ เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ประเภทอื่นนะคะ ก็จะได้แก่เครื่องปฏิกรณ์แบบระบายความร้อนค่ะ โดยการใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวทำความเย็นนะคะ ถูกใช้ในสหราชอาณาจักรค่ะ และเครื่องปฏิกรณ์นิวตรอนเร็วนะคะ ซึ่งถูกทำให้เย็นโดยการใช้โซเดียมเหลวค่ะ แนวคิดเรื่องพลังงานนิวเคลียร์นะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ค่ะ เมื่อนักฟิสิกส์เอนริโก เฟอร์มีนะคะ แสดงให้เห็นว่านิวตรอนสามารถแยกออกจากกันได้ ซึ่งเขาเองนะคะ ก็ถือเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เฟอร์มีเองก็นำทีมงานของเขานะคะ พบกับความสำเร็จค่ะ เมื่อในปี หนึ่งเก้าสี่สอง นะคะ ในการสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ ภายใต้สนามกีฬาในมหาวิทยาลัยชิคาโกค่ะ จากนั้นนะคะ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็มีเหตุการณ์สำคัญมากมายเกิดขึ้นค่ะ ในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะคะ ได้มีพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานปรมาณูเกิดขึ้นครั้งแรก ที่เครื่องปฏิกรณ์นะคะ ของรัฐไอดาโฮค่ะ จากนั้นในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะคะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งแรกในเมืองออฟนินของสหภาพโซเวียตเก่า ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น และในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะคะ ก็ได้มีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เชิงพาณิชย์แห่งแรกที่ชิปปิ้งพอร์ต รัฐเพนซิลเวเนียเกิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ พลังงานนิวเคลียร์นะคะไม่จัดว่าเป็นพลังงานหมุนเวียนค่ะ ด้วยเหตุผลในเรื่องของทรัพยากรที่อยู่ในปริมาณที่มีจำกัดนะคะ แต่เนื่องจากเครื่องปฏิกรณ์ไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกใดๆที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน ทำให้มีผู้สนับสนุนพลังงานนิวเคลียร์นะคะ ก็เสนอว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยควรจะได้รับการจัดหมวดหมู่ให้อยู่ในหมวดวิธีแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่า Climate Change Solution ค่ะ เลสลี่ ดีวานนะคะ นักสำรวจของ National Geographic ต้องการที่จะรื้อฟื้นความคิดที่จะใช้เครื่องปฏิกรณ์เกลือหลอมเหลวค่ะ ซึ่งใช้ยูเรเนียมเหลวนะคะ เป็นเชื้อเพลิง โดยเสนอว่าแนวคิดนี้นะคะ ปลอดภัยกว่า แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ นักวิจัยท่านอื่นๆก็กำลังคิดค้นปรับปรุงค่ะ แล้วก็ทำงานกับเครื่องปฏิกรณ์แบบโมดูล่าขนาดเล็กนะคะ ที่สามารถพกพาได้สะดวก แล้วก็ง่ายต่อการสร้างค่ะ นวัตกรรมเช่นนี้นะคะ ก็มีจุดประสงค์เพื่อรักษาชีวิตของอุตสาหกรรมในภาวะวิกฤตอย่างทุกวันนี้ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เริ่มมีอายุมากขึ้นค่ะ แล้วก็โรงไฟฟ้าโรงใหม่นี่ก็เริ่มที่จะสู้ราคากับก๊าซธรรมชาติ แล้วก็พลังงานหมุนเวียนนะคะ อย่างพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานลมเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะ หัวใจสำคัญในอนาคตของพลังงานนิวเคลียร์นะคะ ก็คือนิวเคลียร์ฟิวชันค่ะ ซึ่งสร้างพลังงานนะคะ เมื่อนิวเคลียสขนาดเล็กสองตัวชนกันค่ะ ทำให้เกิดนิวเคลียสเดียวที่หนักกว่า ฟิวชันนี้นะคะ ก็สามารถขนส่งพลังงานได้อย่างปลอดภัย และมีกัมมันตภาพรังสีที่เป็นอันตรายน้อยกว่าฟิชชันค่ะ องค์กรต่างๆนะคะ อย่าง ไอ ที อี อาร์ ในฝรั่งเศส และสถาบันมักพลังนะคะ ก็กำลังคิดค้นวิธีการค่ะ ที่จะทำให้เครื่องปฏิกรณ์ข้างต้นนะคะ สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้มากขึ้น ซึ่งถือว่ายังห่างไกลจากความสำเร็จมากนะคะ ในปัจจุบัน และเมื่อมีการโต้เถียงเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์นะคะ ฝ่ายค้านก็มักจะชี้นิ้วไปที่ปัญหาของขยะนิวเคลียร์ แล้วก็อุบัติเหตุของโรงงานนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อย ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ระเบิดที่เชอร์โนบิลในปี หนึ่งเก้าแปดหก ค่ะ แล้วก็ที่ฟุกุชิมะไดอิชินะคะ ในปี สองพันสิบเอ็ด ภัยพิบัติที่เชอร์โนบิลในยูเครนนะคะ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการออกแบบที่ผิดพลาดของเครื่องปฏิกรณ์ค่ะ บวกกับความผิดพลาดของตัวมนุษย์เอง ทำให้เกิดกระแสไฟกระชากนะคะ แล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นค่ะ กัมมันตภาพรังสีจำนวนมากนะคะ ก็ถูกปล่อยขึ้นสู่อากาศ และคนจำนวนมากกว่าหลายพันคนก็ต้องอพยพออกจากบริเวณดังกล่าวค่ะ ในปัจจุบันนะคะ พื้นที่รอบโรงไฟฟ้าระเบิดนั้นก็ถูกเรียกว่าเขตอันตรายค่ะ ได้มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมนะคะ โดยจะมีเพียงสัตว์ป่าเท่านั้นนะคะ ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นจะไม่มีมนุษย์เลยค่ะ ในกรณีของภัยพิบัตินิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิของญี่ปุ่นนะคะ ในปี สองพันสิบเอ็ด ผลกระทบที่ตามมาของแผ่นดินไหวและสึนามินะคะ ก็ส่งผลให้ระบบของโรงไฟฟ้านะคะ เกิดความล้มเหลวค่ะ ในหลายปีที่ผ่านมานะคะ เมืองโดยรอบของบริเวณดังกล่าวก็ยังไม่มีทีท่าที่ว่าจะดีขึ้นค่ะ ผู้คนที่อพยพออกจากบริเวณดังกล่าวก็ยังมีความกลัวที่จะกลับไป ถึงแม้ว่ารัฐบาลเองนะคะ จะยืนยันแล้วก็รับรองแล้วค่ะว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีความปลอดภัย อุบัติเหตุอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเหตุการณ์ความเสียหายบางส่วนค่ะ ที่เกาะทรีมาในรัฐเพนซิลเวเนียนะคะ เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ก็เป็นตัวอย่างที่น่ากลัวค่ะ ของความเสี่ยงในการได้รับกัมมันตภาพรังสีของพลังงานนิวเคลียร์นะคะ ภัยพิบัติที่ฟุกุชิมะนะคะ ก็ทำให้มีการตั้งคำถามค่ะ ในเรื่องของมาตรการความปลอดภัย ในเขตที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวได้ง่ายขึ้น ปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนิวเคลียร์นะคะ รวมถึงสถานที่แล้วก็วิธีจัดเก็บเชื้อเพลิงที่ใช้แล้ว หรือว่ากากนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งยังคงไว้ซึ่งกัมมันตภาพรังสีอันตรายเป็นเวลากว่าหลายพันปี โรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งนะคะ ตั้งอยู่บนหรือว่าใกล้ชายฝั่ง เนื่องจากอยู่ใกล้น้ำเพื่อระบายความร้อน ก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ความเสี่ยงของการเกิดพายุอย่างรุนแรง อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ